สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอีกแล้วกับ Metro 2000นะ 2000 อีกแล้วกูเล่นมา part ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ยัง 2000 Metro Last Light Redux นะครับใน part ที่ ไม่รู้ นะครับก็ คลิปนี้อาจจะลงช้าหน่อยเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นตอนเที่ยงของวันที่ควรจะลงแล้วตามจริงเซตเวลาใหม่ว่าจะลงคลิปทุกวันตอนเที่ยง แต่วันนี้เป็นวันใหม่และคลิปใหม่ยังไม่ลงนะครับก็รอกันนิดนึงอาจจะลงตอนกลางคืนนะโอเคก็ part ที่แล้วเสียงเบาไปนิดนึงเสียงพูดเบาอีกแล้ว แหมไม่รู้จักหลับรู้จักจำจริงๆเลยกรู โอเคก็ ง่วงจริงๆเลยทุกคนจะบอกให้ ทั้งง่วงทั้งเหนื่อยเพลียช่วงนี้นอนดึก เมื่อคืนก็จะกินนี่กูบ่นอะไรเนี่ยฮะไปต่อ
Pavel's group is advancing towards Tretiakovskaya,
กลุ่มของพาเว ล
also known as Venice.
กำลังมุ่งหน้า ไป
They have a few hours lead on me and are moving via frequently used tunnels.
ที่เท รด อ่าน ว่าอะไรวะเ ทรดยาคอฟส กายา กำลัง
But I will catch up.
เขาเรียกว่าบุกรุกลุกล้ำประมาณว่า
I can't afford not to.
นั่นแหละเคลื่อนทัพแล้วก็อ๋อก็คือเวนิสนั่นเองกำลังไปที่เวนิสแล้วก็เขา อีกไม่กี่ชั่วโมงเขาจะ ฮะ อ๋ออีกไม่กี่ชั่วโมงเขาจะเจออาร์ทิยมแล้วจะเจอผมแล้วแล้วก็เขากำลังมา เขามาทางอุโมงค์ แต่ว่า ผมจะต้องรีบรีบไป I can't afford not to ก็คงก็ผมต้องรีบไปแล้วก็ชักช้าไม่ได้แล้วจะชักช้าอยู่ใยอะไรกันเรารีบไปต่อกันเลยครับ โอ้โหตื่นมากูก็ รู้สึกถึงความทรมานยังไงไม่รู้ ยังบอกไม่ถูก กูกลัวว่ะ กระสุนเหลือน้อยมากจำได้ ทั้งที่ไม่ได้เล่น1วันขอดูกระสุนหน่อย ดูสิ โป๊ะไม่มีไรเฟิลสักนัดแต่ว่าเรียกโคตรจน โอเคมีลูกซอง35นัดนะ โอเค ดูสิมีของ เอ๊ะนี้ไปได้เหรอ ไปได้เฉยทุกคน เฮ้ย ขอคืนด่วนๆเลยลูกซองนี้ขอคืน ขอคืน ขอคืนแบบด่วนมากด่วนจีด่วนจ๋าเลยกระสุนแม่งโคตรน้อยลูกซองนู้นจะบ้าตาย กูเล่นมา2ชาติเศษละโอเคได้กระสุนเพิ่มไหมขอดูหน่อย ไรเฟิลได้เพิ่มมา6นัด ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆ ไม่เคยรู้สึกขอบคุณแบบนี้มาก่อนเลย โอเคไปกันต่อครับทุกคน รถยังขับได้วะ ดูดีขับได้ไหม ก็ขับได้นะป่าวะ แป๊บหนึ่งนะ สตาร์ทติดไหมสตาร์ทติดอยู่โอเคเดี๋ยวข้างหน้ามีศพขอไป loot ของแป๊บ หวังว่า part นี้จะไม่เจออะไรน่ากลัวน่ากลัวนะขอร้องเลย แต่ดูแล้วคงขอร้องไปก็ไม่ช่วย เล่นเกมนี้กูคงต้องเตรียมใจ ไม่ทันได้เตรียมใจเมื่อเห็น เธอเดินเข้ามา ใจผมก็รู้สึกสั่นไหว รู้สึกกลัวตัวสั่นไปหมด กูบ่นอะไรกันแล้วเนี่ยไป เอาไวๆเลยขอไวๆกูไม่แวะอะไรทั้งสิ้นอ่ะ จริงๆคำว่าแวะคืออะไรไม่รู้จักแล้วสำหรับเกมนี้ชน อุ้ย เฮ้ย
Who goes there?
ใครวะ
Stand still or we shoot. We're armed.
นิ่ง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 มึงอย่ายิงอย่าขยับเรามีอาวุธนะเว้ย
We are armed. Swear by Lenin's name.
กูสาบาน ต่อชื่อของเลนินใครวะ
He doesn't look like a GB. I don't recognize the uniform.
ไม่เหมือนพวก GB เลยว่ะ ไม่ยูนิฟอร์มไม่คุ้นเว้ย
Could he be one of ours? Look at all his weapons.
คนของเราปะดูอาวุธดิ
Don't shoot!
อย่ายิงอย่ายิง
We are civilians. There are women and children here.
อ๋อ เรา เป็น
Live and let live, okay?
พลเรือนมีผู้ หญิงและเด็ก
We're refugees from the Red Line.
อ๋อหนีมาจาก พวก Red Line
I'm in charge here, basically. Now there's nobody under my command.
ผมเป็นหัวหน้าที่นี่
All the battle-worthy men went with the other caravan.
อือฮึ
Half a click ahead. I thought they'd protect us,
อ๋อคนของครึ่งหนึ่งไปขับคาราวานอะไรสักอย่างน่าจะตายแล้วอ๋อโดนโจมตี
but they were attacked. We heard the shooting. It subsided.
อ่าฮะ
But it doesn't look like our people survived.
แล้วก็คนของเราเหมือนจะไม่รอด
So we can't go any further.
ก็เลยไปต่อไม่ ได้ออก มากับคาราวานแล้วโดนโจมตี
And if we go back, it's the firing squad for us.
แล้วถ้าเรากลับ ไป
You look like you've seen your share of fights.
ก็จะ โดนยิง อือฮึ
Can you help us?
คุณช่วยผมได้ไหม
It's not for me, but I pity the children.
ไม่ใช่เพราะผมหรอกช่วยพวกเด็กอย่างน้อยก็ถือว่าช่วยเด็กได้ทำไมไม่ได้เอาแล้วเราจะทำยังไงกัน ฮะ เราจะอยู่ได้ยังไงไม่มีพวกเขา เขาจะยังมีชีวิตอยู่ก็ได้ อย่าเพิ่งไปนิ่งแน่นอนใจว่าเขาตาย แต่ว่าการยิงนั่นการยิงมันโคตรดังแล้วก็ไม่เหลืออะไรแล้ว แต่ถ้าพวกเขาชนะล่ะ อ๋อ แล้วทำไมพวกเขาไม่มาหาเราล่ะถ้างั้น เขาคงอาจจะกำลังมาก็รอไปก่อน อ๋อเอาเขาให้ลง อย่างนั้นเหรอ
They killed them all?
พวกเขาฆ่าพวกนั้นหมดเลยเหรอ
They could have.
ก็เป็นไปได้
Or it could be worse.
ก็หรือ ไม่ก็อาจจะแย่กว่านั้น ยังไงอะ
Women were with them.
ก็มีผู้หญิงกับอยู่กับพวกเขาด้วยยาชา
Yasha, if ignorance is bliss,
อ่าฮะ
you're the happiest guy around.
So are we going to help our guys or what?
ไอ้เฮียกู แปลไม่ออกแล้วสัส
What help can just the two of us be? If they're pinned down, we could flank the bandits.
อ่าฮะ เขา โดนกด อยู่ก็คงโดนพวก
Let's get ready then.
บัณฑิตพวกโจรตุ๋ยไปแล้ว
Well, you're not going anywhere. Who is going to protect the women and children?
อืม
But we can't let the bandits butcher our guys.
อืม
That stranger is going to help us. Looks like he's worth 20 of you anyway.
<laughs> เฮีย
You were an idiot to believe you're Andre the Blacksmith.
มึงนี่แม่งโง่จริงๆเลยที่ไปเชื่อไอ้อันเดรอะ
Oh, it's safe. You'll get there in no time.
เอ้า
And you dragged me here, and now we're all gonna die because of your stupid blacksmith.
อันเดร บอก เอ้าเฮ้ยจริงดิอันเดรบอกเหรอ
Andres is saint.
อันเดรนั่นมันโคตรนักบุญเลยนะ
Lots of people before us.
เขาช่วยพวกเราออกมา
Sure, he got us out just to be robbed by bandits.
ใช่ ก็เราเขาช่วยพวกเราออกมาเพื่อที่จะโดนปล้นไง
To know about the bed.
อ้าวทำไมพูดกับอันเดรแบบพูดถึงอันเด
Then he shouldn't tell people it's safe.
รแบบนี้
Such bullshit!
ฮะ
How about the GB?
พวก GB
Save us from them.
แล้วเดี๋ยวแล้วกูต้องทำอะไรนี่ตอนนี้
Does it make if we're still going to be
อ๋อโอเค ซื้อของได้ซื้อของได้ ขอพระใจอย่างยิ่ง อย่างสูงเลยจริงๆ กูขายอันนี้กูขายให้หมด
Thing for Ben.
ขายกู
Mobilization, of course.
ไม่เหลือกูไม่เอา
A boy your age has no business with a rifle.
They always overlooked me.
อยากได้นี้อ่ะกระสุน
But then I was summoned to duty.
หนึ่ง
Mom said with my luck,
โอเค 60 นัด
These are great boots.
I'd bite the dust the second I hit the front lines.
Buy some.
So
โอเคเหลือ ไว้ 30แล้ว
she got me into this caravan,
กันนะ 90นัดละ
which seems like a mistake now.
เราไปดูซิว่าอันนี้ไม่ต้อง
You're still young. You'll find a place for yourself
Come again.
ขอ reload
if we
These guys don't buy anything.
สวย ดูซิคนนี้ซื้ออะไรไหม
I served them for 20 years.
คนนี้ขายอะไรเปล่า
20!
ขายปืน
They gave me a pension, 100 grams of mushrooms and a bullet a day.
customize
And they don't let me beg,
extended barrel อ๋อใส่ extended barrel อยู่แล้ว
saying it's a disgrace to the motherland.
อันนี้ไม่ต้องใส่ก็เอ๊ะโอ้โหมี
So,
scope นี้ด้วยแต่ไม่ต้องเอาไปทำไมล่ะ
I choose treason over hunger.
อันนี้
Though,
ไม่ เอาครับ
who'd ever need me?
อันนี้เหรอ
So I left, because the war is approaching and our station's right in the way.
IR sight ไม่เอา ว่ะเอา scope นี้แหละดีละ
During the last war, the people ran, but there
โอเคก็ไม่มีอะไร แล้วเนาะ
If you need a weapon, come back.
was a rifle squad of our
ขอดูหน่อย ขอดู trade หน่อย
I'm not going anywhere yet.
own soldiers at the rear.
มีลูกซองดีๆไหม
They just shot everyone. Women, children, old men.
ลูกซองอันนี้ ไม่ได้
To not let the panic spread.
ไม่มีอะไรเลย โอเค
So I learned a lesson and ran
ขอไปซื้อ
Come again.
before it started.
กระสุนเพิ่มนะ
And here we are,
กระสุนเราน้อยมาก
stuck.
โอเค
Yes, you guys at the edge stations had it
อันนี้อีกหนึ่ง
Hey, come
tough.
แล้วก็
on, buy these. Can't find them
Not that we're better off.
ซื้อไปเยอะๆ เลย
anywhere else.
เชี่ย
My
Bye.
กูละกลัวจริงๆ
husband got drafted,
โอเค ยังไงต่อทีนี้
so I waited for him.
ขอดูหน่อยว่าต้อง ทำอะไร
Then one of his squad mates came over.
Use the rail car to reach Venice
That's it.
ก็ต้องไปต่อใช่ไหมล่ะถ้างั้น
He's dead. But no,
โอเคไป ต่อ
he was captured by the Nazis.
แต่ไม่ช่วยพวกนี้หรอ
That means his family goes to the camp.
แล้วช่วยพวกนี้ยังไงอ่ะ
If you surrender, you're
เดี๋ยวขอลงไปดูก่อนได้ปะเผื่อช่วยได้อ่ะ
Dad's no traitor.
เรายังไม่รู้เลยว่าเราช่วยเขายังไง
He's a hero. A hero.
ขอดูหน่อย
Real hero.
กดไม่ได้เลยว่ะ
Of course.
หรือว่าค่อยกลับมาช่วยทีหลังอย่างนั้นปะ อาจจะเป็นอย่างนั้นอาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า คุยกับใครไม่ได้โอเคหรือคนฝั่งนู้นคุยได้ปะ ไม่ได้โอเค คุยกับใครไม่ได้ก็ไปต่อครับ ทรมานจิตทรมานใจกันต่อ รู้สึกไม่ค่อยดีอีกแล้วฮะ เปิดไฟก่อน เอ้าทำไมไฟสีแดงวะ ปล่อยผมไปขอร้องฮะอะไรวะ เดี๋ยว โดนปล้นหรอ
I beg you!
Enough of your whining.
โดนปล้นหรอ เราไปช่วยได้ไหมอ่ะ โอเครถไฟไม่มีใครเคลียร์ ดูซิมีของไหมขอดูก่อนแป๊บนึงนะ ปึ๊บเปิดไม่ได้ ปึ๊บปึ๊บ ดูซิทางนี้ นี่ก็ไม่มีอะไรเว้ยโอเค โอเค มานี่มานี่อุ้ย ใช่ มึงเวนรังแกผู้หญิงไงสัตว์ ต่อยหัวแตก ขอกระสุนเฮ้ย มึงเห็นเนาะเห็นเนาะ เฮ้ยไม่ทันเหรอ เป็นไรอ่ะไม่ทันเหรอมาช่วยไม่ทันเหรอ หรือว่าเราต้องฆ่าไอ้นี่ก่อนวะไอ้คนท้ายนี่ ไหนวะ เฮ้ยทำไมทำนานจังวะ เอา มันปนอะไรอ่ะ ทางนี้วะ มีคนเดียวปะวะ
I know this shit didn't come here on its own.
คนเดียวละมั้งยิงทิ้งโอเค เอ้าเราไปช่วยผู้หญิงไม่ทันวะทุกคนอะไรวะ กูว่าแบบ ไม่รู้อ่ะมันบทมันเขียนมาอย่างนี้เหรอเราผิดไหมเนี่ย ไม่เป็นไรปะ ช่วยไม่ได้ก็ไม่ช่วยช่วยได้เท่าที่ช่วย เราก็ไม่ใช่พ่อพระเนาะใครจะไปช่วยได้หมดเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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  อะไร ขอปั๊มยาแป๊บ เฮ้ย ตายหมดยัง ไม่ยังไม่หมดปะ ยามันหมดแล้วอ่ะดูแล้วยาไม่ใช่ยามพูดผิด นี่หนึ่งคนตายหนึ่ง ไม่มีไฟเหรอ มีไฟทิ้ง เหมือนจะไม่มีใครเท่าที่เห็น เอ๋ หมดแล้วแหละอุ้ยหมดก็เชี่ยแล้ว นี่ ตายตายดิสวยมีอีกนั่นน่ะมีอีก โอเคขอเก็บของแป๊บ วันนี้มีอะไรปะ ไม่มีอะไรโอเค เราไปซ้ายได้ไหม ได้ปะมีทางมีอะไรไหม ไม่มีฮะ โอเคทางนี้มานี้ มีโน้ตเขียนโน้ตอะไรวะโอเคช่างมัน เดี๋ยวค่อยอ่าน ปิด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 สวย เห็นแล้วปะวะ ซ้ายขวาเลยวะ หนึ่ง ตายสองโอเค easy win เฮ้ย
Look, untie me, please. I can't take it anymore.
อ๋อ โอเคโอเคเดี๋ยวนึงไปเดี๋ยวไปช่วยครับ โอเค
Thanks.
ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณ
Thanks, man. I thought I was done for.
นึกว่าจะตายซะแล้วโอ้โหไม่ตาย หรอก
They took everyone still alive. The kids, the women.
อ่าฮะ อ๋อมันเอาทุกคนที่ยังมี ชีวิตอยู่ไปหมด
I'll move the rail car so that you can drive through.
เลย อ่าฮะเอาเดี๋ยวไปขยับรถให้ก็ขับผ่านไปเลยได้เลยโอเคมียาไหมตอนนี้
Be careful in the technical tunnel. I heard the bandits talk about the trap there.
อ๋อมี trap โอเคมียาไหมตอนนี้ขอดูดิมียาอยู่3โอเคเหลือยาอยู่ เขาบอกว่าระวังอุโมงค์ข้างหน้ามันจะมี trap โอเคได้ เดี๋ยวเรารถเราไปได้เหรอ รางอย่างเงี้ย โอเคไปต่อ ขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันเจอกัน
Thank you again.
ครับ ผม
I'll just rest here for now.
ได้ พักไปพักไป ดูซิดูซิ มี trap เหรอ โอ้โหแม่งเอ๊ะ อะไรอะต้องใส่หน้ากากปะ เอาไม่เฮ้ย อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นวะ
Money guy. Nothing but
เดี๋ยว
and so on. The piece of cake.
มีคน ไม่ได้ยินเสียงรถเราวะจริงดิ มันพูดมาจากทางนี้ป่ะเมื่อกี้
I'll go have a look. Some shit happened.
ขอเปลี่ยนหน้ากากก่อน
Let me know. Okay.
เปลี่ยนหน้ากากแป๊บสวยใหม่กิ๊ก เฮ้ยไม่มีเขาไม่มีอ๋อมีโน้ต มีฟิลเตอร์โอเค stop อ่านได้หน้า1หน้า2แล้วก็หน้า3โอเคต่อ เอ๊ะขวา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 หนึ่งคน อือฮึ ตายสวย คนอยู่ไหนวะ ซ้ายไม่เห็นนะเท่าที่ดู ขวามีทางไป
Today the shit you make don't even stink so much. A couple of years more and it might even be edible.
เคลียร์ ตรงนี้ 2คน แล้วก็อีกคนหนึ่งผิวปากน่าจะอยู่ตรงนั้นเหมือนกันปะ ทางนี้มีทางไปโอเค อุ้ยเชี่ย อะไรอะไร ปักไข่แม่งเลย เดี๋ยวอุ้ยตรงนี้มีคนเห็นเงา ข้างหน้ามีคนอีกซ้ายมีอีกคนหรือเปล่า เฮ้ยไม่เห็นอุ้ย โอเคมันไม่เห็นเรา ขอมีดคืนหน่อย ขอของโอเค อันนี้เราไม่จำเป็นต้องฆ่าเราก็ตีแม่งก็ได้นะ ล่วง เฮ้ยมันจะเข้ามาปะ อย่า โหโคตรเยอะเลยว่ะแม่งอยู่กันเป็นแบบ แก๊งเลยอะ ไอ้นี่เราต้อง จัดการแม่งก่อนได้ปะ โอเคอันนี้ต่อยทิ้งโอเคสวย ไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่มีใครเห็น เฮ้ย เห็นได้ไงวะ ตาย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 โอเค มันเห็นเราได้ไงวะ อย่างงง เฉยเลยเว้ยเห็นเฉย โอเคทางนี้ไม่มีอะไรละ เท่าที่ดู เฮ้ย เราต้องไปฝั่งนู้น เฮ้ย โอ้โห นี่อะไรวะ มีมาอีกปะ โอเค โอเคโอเคเฮ้ย มันเห็นแสงไฟวาบๆทางซ้ายเคลียร์นะเท่าที่ดู โอเค ทุกคนตัดมาตรงนี้นะ แบบ เมื่อกี้เกมมันเด้งว่ะทุกคนผมก็เลยแบบมาทางนี้ก่อนแล้วกันฝั่งขวาก่อนทางซ้ายยังไม่เคลียร์ โอเคโอเค โอเค ได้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  ตรงนี้คนหนึ่งโอเคจัดไปเกมเด้งเฉยเมื่อกี้งงมากไม่รู้เด้งเพราะอะไรนะ ช่างมันแล้วก็ไปต่อได้ มีไหมตรงนี้มีหนึ่ง นี่ล่ะมองหน้าเหรอ นั่งหลับไป อ๋อนี่มาเปิดตู้เซฟตรงนี้โอเคกุญแจที่เราได้ตรงนู้นได้ได้ได้ อันนี้อะไร ตัดไฟเหรอ อ๋อไม่ใช่ มันเปิดประตูนะ ประตูอะไรไม่รู้เฮ้ย เฮ้ยอะไรเลยเหรอ ถึงกับ alert เลยเหรอ เออมันก็ฉลาดเกินว่ะบางที อุ้ย อุ้ยชิบหายแล้วยิงว่าว ตายไหมนะ ตายบั๊กด้วยโอ้โห เกมมันเก่านิดนึงนะทุกคนก็อย่างที่รู้เกมมันออกนานแล้ว เฮ้ยไม่เห็นกูเนี่ยเห็นกูปะเนี่ย สวย ตอนแรกว่าจะเล่นแบบไม่ฆ่ามันก็ไม่ได้วะเล่น hard ฆ่ามันไวสุดอะ เฮ้ยเดี๋ยวเห็น เดี๋ยวปั๊มยาด่วน ตายโอเค โหมันยิงโดนไม่กี่นัดกูจะตายเอา โอเค ตรงนี้ขอของหน่อยครับ โอเคไม่มีอะไรละ reload mag เลย สวย นี่กุญแจอยู่นี่ โอเค เกมมันเด้งหลายรอบแล้วเหมือนกันนะที่เท่าที่ผมเล่นมามันน่าจะเป็นเกมเก่าแล้วแบบ น่าจะมีอะไรทำให้มันเด้งอ่ะไม่รู้เหมือนกันว่าอะไร โอเคไม่เป็นไร เราต่อกันเลยทุกคน ปะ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 โอ้ได้ไปตู้เซฟหนึ่ง โอเคมีของอะไรวู้อิ่มหนำสำราญบอกเลย ไปต่อครับ รถอยู่ไกลมาก ไป โอ้โหทำไมรถละเอียงอย่างนี้วะ กันชนหน้านี่แบบเบี้ยวหมด ก็ไม่ต้องสงสัยเพราะอะไร แม่ง เฮียอาชญามึงเอาไปชนขนาดนั้นไม่ต้องแปลกใจเลย ไปบูท โอ้จะเจออะไรไหมหน้าตรงนี้ มีแวะได้ไหม ไม่แวะ มีเหรอเราจะแวะฮะ เจออีกละไม่ได้ผ่านง่ายหรอก ไปไหน แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรเอาด่ากันเฉยเลยเว้ยอะไรวะนะ โอเคมีของ
No shit.
ขอบคุณมากขอบคุณมาก มีสองคนซ้ายขวาโอเค เราเก็บคน ขวาก่อนโหแต่โคตรไกลเลยวะ ซ้ายก่อนก็ได้ งงขวางงบอกเพื่อนกูเป็นอะไรตายโอเคสวย ดูดิเคลียร์ไหมทางนี้ ไม่มีของเลย ทำไมนี่กูทำอะไรลงไปนี่ทำไมไม่มีของนี่ ดูตรงนี้ก่อน ไม่มีอะไรน่า ในส้วมเป็นส้วมล้วนๆเลยไม่มีอะไร โอ้โหกูถามจริง เคลียร์ทางข้างหน้าก่อนรถเราจะได้ไปสะดวก เฮ้ย นี่เป็นป้อมเลยว่ะ ทางขวาเป็นกับดักชัวร์ๆดูแล้ว เพราะนั้นเราต้องไปทางซ้ายสลับรางสวยครับ สลับรางแล้วจริงไหมเนี่ย ตรงโอเค ถ้าทางขวาเป็นกับดักเราจะไม่ไปนะเราจะไม่เสี่ยง เราตรงดีกว่า ดูแผนที่ปุ๊บ โอเคมันให้น่าจะไปทางแถวๆนั้นแหละ ผมอยากรีบจบแล้วอยากไปภาค Exodus จังเลยทุกคน แต่ part หนึ่งมันก็ลงได้แค่20กว่านาทีอะ เพราะว่าแบบ ไม่งั้นมันลงนานมากทุกคนก็จะได้ดูแบบนานเห็นไหมเลย เราไปเรื่อยๆครับ ไม่รีบไม่รีบ หอม ตรงใช่ไหม โอเคตรงสวย ใครจะไปวะกับดักบ้าปะ คนมันอะ ใช่ปะ เหมือนเห็นคนเฮ้ย เดี๋ยว อันนี้เปล่าโอ้ตายยกครัวเนี้ย อันนี้เปล่าที่บอกว่าโอ้โห The fuck is happening bro โอ้โหนี่ไงใช่ไหมวะ โอเคเดี๋ยวมาดูทางนี้ก่อน ดูดิพัง เปิดไม่ได้ด้วย โอเคงั้นเราต้องมาทางนี้ ทางนี้ก็ไม่มีอะไรหรอ มาอุ้ยเฮีย What the fuck เฮียอะไรนี่ What the fuck กูมาเจออะไรนี่ ทุกคน เรามาเจออะไรวะ แปลกๆเว้ย เฮ้ย เปิด flashlight ก่อน ขอปั๊ม flashlight มันแปลกๆว่ะทำไมวะเราไปแล้วเราหรือเราลืมกด E หรือเรายังไงวะมันต้องลองใหม่วะ ดูดิเอาใหม่ เอ้าก็ไม่ได้เว้ย อุ้ย นี่ไงเหี้ยเหมือนเดิมเลย หมอมันต้องกด E โอเคโอเค โอเค แม่งเอ้ย ล่อกูซะแล้วไปได้ไหมทางนี้ ไม่ได้หรอ ไม่ได้ว่ะ อย่าบอกนะเราต้องไปทางกับดักอะ เพราะทางนี้มันไปไม่ได้เลยอะทุกคน หรือเราต้องขึ้นไปสับรถรางไหมก็ไม่ใช่เพราะรถรางมันต้องใช้หลายคน โอเคแปลว่าเราต้องไปทางกับดัก เราไปทางนี้ไม่ได้เลยว่ะโอเค ต้องย้อนกลับไปทางกับดักได้ งั้นเราต้องระวังเองใช่ไหม ได้เลย ต้องกดถอยหลังไปยาวๆ reload reload แหม มาเอาของล่อยแล้วกี่รอบแล้วว่ากูเจอเกมเนี้ยสองสองสามรอบสองสามรอบแล้ว กูก็ไม่เคยหลับไม่เคยจำ แหมเอ้ย โอเคลง เปลี่ยนรางแล้วเราไปเดินไปดูกันเราเอาชัวร์ว่าข้างหน้ามีอะไร สับรางโอเค ต้องเคลียร์ดูดีๆนะว่ามีอะไร เพราะมันเขียนว่ามีกับดัก ไม่เห็นว่ามีอะไรโอเคก็แค่ศพตรงนี้ เดินชิด โอเคน่าจะมีมอนกูดูแล้ว ไม่น่าจะมีคน อย่าฆ่าเด็กๆอ่าฮะ เปิดประตูได้ปะ โอเคได้ เอามีคนเรามีคนเรา ต้องรีบว่ะคราวที่แล้วเราช่วยไม่ทัน ซ้ายมือมี ยิงสองตรงนี้ทิ้ง สวย
Well, weird shit goes on in that tunnel.
ต้องรีบไปต้องรีบไป
There were five of us that time, all armed with lights. Soon as we make a turn, we start to see fog ahead.
รำคาญไฟเหลือเกิน
But this is a black fog.
ต้องรีบไปช่วยอ่ะ ตรงนี้มีหนึ่งคนเท่าที่เห็น
Believe it?
ที่เหลือไม่รู้
So we enter it, and blam!
ขวามีทางไป ไปดูขวาก่อน
All the fucking lights go off.
ดูว่ามีคนไหม
So I go, what the fuck was that? And the guys say, we're okay, but their voices didn't sound like them. I'm telling them, let's go back.
ไป
And they say, no, no, we're good here, it's okay. Then I remembered my lighter, so I flick it open, and I see them just sitting there,
มา ตรงนั้นข้างหน้ามีหนึ่งคนขวามือเคลียร์
mouths open,
ซ้ายห้องนี้มีแน่นอน
that black shit seeping in and out of them.
บนเลยวะ
My friend Yurka, he starts screaming and he swats the lighter out of my hand.
เดินไม่ได้แน่ มีดได้ไหมเนียนๆไป โอ้สวย
So I ran like hell back to the stations, and nobody heard of them again.
Fuck, that's intense. Hey, you hear the one about the tunnel master?
เฮ้ยเอ้ามันฆ่าแล้ว
No.
โอ้ย
Well, you know at the end stations of all the lines,
ยัง เราต้องฆ่าข้างนอกก่อนไม่งั้นเราเอาข้างในออกมาไม่
you have tunnel terminals,
ได้
and guys make a fire, drink, play cards.
ทำไมอ่ะมึงพูดอะไรมึงจะพูดอะไรก็เรื่อง
So, sometime,
ของมึงเจออะไรก็
one of those guys just stands up.
เรื่องของมึง
The fuck you
เฮ้ยกูจะตายอีกละ แม่งยิงแรงจังนะพวกมึงกระสุนพวกมึงทำด้วยอะไรวะ ตายหมดโอเค กดดันชีพหายเล่นเกมนี้ เหนื่อยๆมานี่เล่นแบบยิ่งกดดันอะเวลาโอ้โห ต้องมีแบบพลังงานเต็มเปี่ยมมาถึงมาเล่นแล้วแบบไม่เหนื่อยทุกคนจริงโอเคทุกคนสำหรับ part นี้ก็คงต้องไว้แค่นี้นะเพราะว่า part นี้ปัญหาเยอะมากไม่รู้อะไรทั้งแบบเกม crash ทั้งเกม crash 2 2 รอบใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดแล้วแบบ พอเอาไปอัดใหม่ปุ๊บเสียงไม่มีครับเสียงเกมไม่มีมีแต่เสียงพูดแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาอธิบายใน part หน้าว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างซึ่งมันก็มีไม่เยอะหรอกมีเป็นเหตุการณ์ย่อยๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมาอธิบายภายใน part หน้านะครับก็สำหรับ part นี้ก็คงต้องเอาไว้แค่นี้ก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์ Subscribe แชร์คอมเมนต์ได้ติชมได้แล้วก็ฝาก stream ด้วยนะครับ 2 ทุ่มเป็นต้นไปแต่ว่าช่วงนี้ผมเริ่มจะเปิดเรียนละก็น่าจะมีเรียนเยอะขึ้นก็คงต้องโฟกัสทางด้านเรียนแต่ก็จะพยายามมา stream เท่าที่ทำได้นะ 2 ทุ่มเป็นต้นไปก็ถ้าใครว่างก็มาดูได้กด notification ทิ้งไว้ก็ได้จะได้แบบมี มันขึ้นเตือนเวลา stream ประมาณนั้น ก็โอเคสำหรับวันนี้ part นี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอกัน part หน้า โอเคสวัสดีครับ